รายการ ผู้กล้าไม่ว่าวพลัง ว้าวโลก วันที่ 15 มากับท่า ของการที่จะทำให้เราออกกำลังกายของชายหนุ่มที่ไม่ต้องการที่จะว่าวในวันนี้นะครับ และท่าเหล่านี้จะเป็นท่าที่ทำให้เราได้เอาพลังน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนสู่ทั่วร่างกาย โดยไม่ต้องไปปล่อยที่ไหนนะครับ และเราจะได้เอาพลังของผู้กล้าไปใช้ ในการเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเอง โชคชะตาลิขิตฟ้า ถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมา คว้า ฝัน ด้วยตัวเอง และไม่ต้องช่วยตัวเอง ผมไม่ต้องการที่จะทำเป็นเพลงก็เลยไม่เน้นสัมผัสนะครับ มา เรามา สู้ดีกว่า สู้แบบที่ไม่ต้องใช้หมัด สู้กับการที่เราไม่ต้องเข้าไปเว็บ เพื่อจะต้อง ใช้ชัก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  แต่เป็นท่าของนันนี้ผมไม่ใช่สำนัก แล้วจะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาลงได้สักที โอ้ย แล้วก็ ให้เห็นไหมไม่ เจอกันใหม่ RAPLEESTYLE ผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลก